สวัสดีครับท่านผู้ชมมาติดตามรายงานข่าวกับประวัติถนัดเลาะท่องเที่ยวทั่วไทยเลยนะครับ วันนี้ครับจะพาท่านผู้ชมท่องเที่ยวมาที่หอการค้าจังหวัดอำนาจเจริญ หอการค้าจังหวัดอำนาจเจริญมีคุณอภิวัฒน์สิริอำนาจ ประธานหอการค้าจังหวัดอำนาจเจริญนำคณะกรรมการบริหารครับมาแสดงความยินดีกับผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญครับเนื่องในโอกาสที่ท่านได้เดินทางมารับตำแหน่งใหม่ครับว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณครับ ยังได้แนะนำคณะกรรมการทุกท่านให้ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญได้ทราบครับในการบริหารครับหอการค้าจังหวัดอำนาจเจริญนี้ก็ได้มุ่งมั่น ครับส่งเสริมครับการค้าส่งเสริมพัฒนาครับจังหวัดอำนาจเจริญทุกด้านครับท่านผู้ว่าราชการก็ได้สนทนากับ หอการค้าจังหวัดอำนาจเจริญทุกท่านครับเพื่อได้ นำพาจะร่วมกันพัฒนาจังหวัดอำนาจเจริญให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไปครับคุณอภิวัฒน์สุริอำนาจครับประธานหอการค้าจังหวัดอำนาจเจริญก็ยังได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวอยู่เสมอว่าครับก็ได้ครับส่งเสริมครับในด้านครับการค้าและพัฒนาจังหวัดอำนาจเจริญของจังหวัดอำนาจเจริญนี่ให้มีความก้าวหน้าต่อๆไป